สำหรับภาคอีสาน หลายคนมักสิดูถูกดูแคลนว่าคนภาคอีสานน่ะเป็นคนทุกข์คนยาก เพราะว่าผืนแผ่นดินของเพิ่นน่ะมันแห้งมันแล้ง หากินหาอยู่ก็ยากลำบาก แผ่นดินของภาคอีสานน่ะมันบ่อุดมสมบูรณ์คือแผ่นดินของภาคอื่นเพิ่น แถมยังดูถูกคนภาคอีสานอีกต่างหากว่าเป็นผู้ทุกข์ผู้ยาก แต่ถึงจั่งใดก็แล้วแต่คนภาคอีสานเป็นคนที่ใสซื่อจริงใจ บ่อ้อมค้อม บ่ตอแหลครับท่านผู้ชม เช่นเดียวกันกับอาหารการกินของภาคอีสานนะครับ บ่ว่าสิเป็นลาบ ก้อย ต้มขม อิหยังต่างๆ มันเป็นอาหารที่สามารถเข้าถึง ราคาบ่แพง กินแล้วรู้สึกสบายใจ และก็มีความสุขครับ ใน EP นี้ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งร้านลาบ เป็นร้านลาบยโส เพิ่นมีทีเด็ดนะครับ ทั้งในเรื่องของราคา และก็ในเรื่องของรสชาติอาหารนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น the best ในดวงใจของผมเลยอีกร้านหนึ่งนะครับ ตามไปเบิ่งกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห หอมกรุ่มๆ เลยครับท่านผู้ชมครับ อีแม่ เฮามาอยู่ไสจ้ามื้อนี้
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่แม่ นี่ นี่
นี่ร้าน นี่ร้านลาบยโส
โจ้ แนน โจ้ แนน โจ้ & แนน สาขา 3 เนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้ย เพิ่นมีหลายสาขาเลยนะ นี่ นี่
ดูแล้วน่ากินทุกอย่างเลยนะ
เออ เป็นตาแซ่บ อ่ะ อีแม่เบิ่งเมนูกันเด้อ เดี๋ยวผม
เมนู เมนู
เดี๋ยวพ่อสิขออนุญาตไปถ่ายก่อนนี่ท่านผู้ชมครับ ซี้นครับ ตับเนื้อสดหมูครับ สะใบายนางครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ น่ากินทุกเมนู
อีสานเลยอะ ขนาดแท้เนาะแม่เนาะ
โอ้ น่ากินทุกเมนู
นี่ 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 เบิ่งนะครับท่านผู้ชม เพิ่นกำลังคนอยู่นะ
โอ้ย
สวัสดีจ้า กำลังกินหยังเนาะนั่นเนาะ ลาบบ่จ๊ะ ลาบหมูบ่
ลาบหมูจ้ะ
ลาบหมูบ่ครับ ถุงเท่าไหร่อะครับแม่ค้า
ถุงละ 70 บาท
ถุง 70 บาท นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชมครับ
นี่ดู ดู ดู
อ่ะ มาเบิ่งหม่องนี้ อันนี้เพิ่นย่างครับ เป็นย่างไส้ครับท่านผู้ชม
นี่ นี่ นี่มาแล้วนี่
นี่ โอ้ย เบิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นตาแซ่บขนาด
นั่งเฉยๆ อยู่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเพิ่นสับ ลูกค้าเพิ่นก็หลายหลายครับแม่ นี่ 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 จกเข้าไป
อุ้ย ไม่ได้
อันนี้เป็นเมนูหยังครับ ย่างหยังก่อนนี่
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เสือร้องไห้ย่างเด้อเนี่ย เป็นตาแซ่บ ย่างขึ้นมาฮ้อนๆ เลยครับ ติดมันครับ นี่เรียบร้อย เสิร์ฟ นะครับ
อะไรอะไร
นี่
นั่งนี่นั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉย
โบบะเข้าไปใส่จานจานนี้เท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ จานนี้เท่าไหร่ครับ จักบาทครับจานนี้70 บาทโอ้เมนูเพิ่นก็อยู่ประมาณสัก60 70 นะแม่เนาะ
70 ใช่ใช่
ถือว่าบ่แพงครับ คนนะ โอ๊ตมาเบิ่งใส่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยย่างน่ากินอ่ะ
นี่ครับใส่ย่างคือแซ่บขนาด
ดีมันนั่งไม่ได้ลูกยุงมันเยอะ
นี่ ย่างกันมาจากเตาเมื่อกี้ร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม
เอ้า เฮ้ย
สุดยอดจริงๆครับนี่เรียบร้อย
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เบิ่งเนี่ยครับท่านผู้ชมเขาวัดเขาเพิ่นน่ะ หนึ่งควันถ้วยๆเลย จิ้มจุ่มก็มีเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับตำบักหุ่งพวกอาหารอีสาน ครบครับ มี3 สาขาบ่ครับ
สาขาสี่ครับ
อ๋อตรงนี้สาขาซีบ่ครับอ๋อนี่สาขาซีเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ข้างโลตัสนะครับนี่โลตัสนครอินทร์ ครับโลตัสนครอินทร์แม่สั่งหยัง
แม่ทำแม่สั่งตำถั่วปูปลาร้า
ตำถั่วปูปลาร้า
กับลาบเป็ด
กับลาบเป็ดบ่
เออเอาอะไรอยู่อ่ะ
โอ้
แล้วต้มอะไรไหม
เอาต้มๆดีกว่าแม่สักหนึ่งอย่างเนาะ
ก็มีนี่ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนต้มแซ่บเครื่องในเนื้อต้มแซ่บหมูแล้วก็ต้มแซ่บรวมมิตรคืออะไรอ่ะ
รวมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตัวเองต้มแซ่บรวมมิตรนี่ใส่อะไรบ้างอ่ะ ครับแล้วก็กระดูกอ่อน หรอ
เป็นทะเล
โอเค
นี่ครับกระปุกปลาแดกเป็น ทีเด็ดของการตำหมกฮงก็คือปลาร้านะครับ
อันนี้ นี่นะคะมาม่าสั่งแล้วนะ
จ้า
เอาแบบรสชาติเอาตำถั่วใส่ปูด้วยนะตำถั่วปลาร้านะ
ครับตำไทย แม่ค้าเพิ่นก็หน้าตาละอ่อน โอ้ย
พี่รู้ว่าพ่อ
นี่ครับ ยังนุ่มยังแน่นอยู่เลยเนาะ
เล็งอะไรไว้รู้ป่ะ
นะครับเป็นตำนี่เป็นตำไทยเนาะครับ คุณนะย่างต่ออีกครับไปเบิ่งครับเป็นย่างต่อครับท่านผู้ชม
เล็งไอ้เนี่ยไว้
อะไรแม่
เล็งไส้อยากเห็นว่าพี่ก็น่ากินเออ
อยากกินไส้บ่ อ๋ออยากกินไส้ นี่ท่านผู้ชมเมนูขายดีเพิ่นเด้อเนี่ย
ว้าน่ากินอ่ะ
น่ากินทุกอย่างเลย ลูกค้านั่งกินเต็มโต๊ะก็เยอะนะท่านผู้ชมนี่ มีประมาณโอ้เกือบ20โต๊ะนะรับลูกค้าได้เยอะทีเดียวนะครับ มาบรรยากาศแบบฟิน
บรรยากาศก็ดีด้วยนะ อยู่บอกท่านผู้ชมอยู่ตรงไหน
ใช่ครับที่จอดรถกว้างขวาง หน้าโลตัสเล็กนะครับถนน น่าจะนครอินทร์นะครับ นี่ ยำกันแบบสดๆเลยดูเนื้อนะครับคอหมูย่างนะครับดีทุก งามครับครับท่านผู้ชมครับ นี่ คือพวกต้มยำทะลงทะเลเพิ่นก็มีเนาะ
มีหมดมีหมด
พวกอาหารไทยอ่ะ
อาหารต้มยำ
ก็มีครับ
นี่
นี่ ไม่ใช่แค่อาหารอีสานอย่างเดียวนะปีกไก่ก็มีครับท่านผู้ชม
เมนูทอด ปากเป็ดหมูทอดตับทอดกระเทียม
ปากเป็ดหมูทอดตับทอดกระเทียมไส้อ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ต้มก็กินเองอะไรนะเนี่ยยำก็มี
ไอ้พวกกุ้งช่องน้ำปลานั่นก็มีนะ ครับ
ยำสบายนา นี่พ่ออ่อม
พวกอ่อมหมูอ่อมไก่ อ่อมเครื่องในเนื้อ
ใช่ก้อยขมก็มี
มีหมูมีเนื้อก้อยขมก็มีซอยจุนะครับ ครบ
อุ้ยพ่อพัน
นี่ โอ้ยสับปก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 เลยครับคุณผู้ชมครับย่างไปทำไปนะครับเหลืองหอมโอ้ยไส้ย่าง น่าจะเป็นเมนูขายดีนะครับท่านผู้ชม
เออ
เนาะ
เพราะคนกินกันเยอะ
นี่ มีทั้งทานนี่แล้วก็สั่งกลับบ้านครับคุณผู้ชม นี่ครับนั่งกินแบบฟินๆเลยเนี่ย นะครับหน้าโลตัส โอ้ตรงนี้เจริญขึ้นเยอะเลยนะแม่เนาะ
เขาเรียกว่าถ้าอันนี้ว่าปักหมุดมาสนามลีโน่ดีกว่า
ดีโน่เหรอ
กินกลับไปกินบ้าน
กลับบ้านครับกลับบ้านครับกลับบ้านครับ
เมื่อกี้ดีกว่าถ้าท่านผู้ชมถามอยู่ไหนเราบอกไม่ถูกอ่ะ โลตัสนครอินทร์พระราม 5
ตรงเข้ามา
ตรงเข้ามาเลยขับเข้ามาเรื่อยๆก่อน พอขับเข้ามาเรื่อยๆมันจะเห็นป้ายบิ๊กซีมินิมาร์ทกับโลตัส
บิ๊กซีเล็กบิ๊กซีเล็กแล้วก็โลตัสอยู่ตรงข้ามกันเลย
ให้ถ้าขับมานครอินทร์ให้มองฝั่งขวามือ
ครับเข้ามาไม่ลึก
จะเจอ ตู้แดงๆอย่างนี้ดีกว่า
เจอแน่นอน
ปักหมุดมาโลตัสนครอินทร์แต่ไม่ใช่ที่โลตัสนครอินทร์นะ ให้ขับเข้ามาเลยโลตัสนครอินทร์ขึ้นมาประมาณ50 เมตรได้ไหม
ประมาณโอ้ยน่าจะ โอ้หลายร้อยเมตรอยู่แม่
ขับเข้ามาเถอะ
ไม่ถึงกิโลแล้วกัน
ไม่ถึงกิโลหรือไม่นี่เดี๋ยวให้พ่อทวน
ถ่ายเบอร์ไว้นี่
ถ่ายเบอร์ไว้นี่ 062-831-7096 และเดี๋ยวเราจะล
โทรมาก่อน
งเป็นรูปภาพไปให้
โอเค
โอเค
นี่ภาพบรรยากาศ ก็คือมาก็คือเข้ามาจอดรถตรง ลานจอดรถโลตัสนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
จอดมันมองหนีโลดเด้อครับ นี่ร้านมันก็สิเป็นใบจังสี่ครับสีเหลืองเหลืองเหลืองอ่อนๆจังสี่ ลาบยโสโจ้แอนแนนสาขาซีเด้อท่านผู้ชมนี่ ติดกับป้ายโลตัสเลย
อืม
นะครับ โอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก
หิวกันทีเดียว
หิวกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม นะครับ พ่อค้ากับแม่ค้าก็เก็บเป็นมือเป็นพลวันเลยครับท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
ลูกค้าเยอะ นะครับ มาเรื่อยๆ นะครับ
มันคือ
ร้านเปิดจักโมงจ้าแม่ค้า
4 โมง 5 โมงเย็น
ประมาณ4 โมง 5 โมงก็เปิดแล้วเนาะ
ตี 5 โมงอ่ะ
อ๋อ ปิดมื้อใดครับ มีมื้อปิดบ่ครับ มีมื้อหยุดบ่มีบ่ ป๊าด มาขยันคักแท้ โอ้ย พ่อค้ากับแม่ค้าบอกว่าขายซุมื้อว่าซั่น
โอ้ ยุงอะ
โอ้ ขยันคัก
ถูกกว่าลูก ยุง
นี่ครับ คนโคเลโคเลเข้าไป นี่ แม่ค้าคนยโสบ่จ๊ะ คนยโส อ๋อ คนยโส ยโสนี่ แม่ ยโสนี่เพิ่นขึ้นชื่อเรื่องลาบเลยแม่
เออ
ลาบยโสเนี่ยขึ้นชื่ออีหลีนะ เออ
แต่ชอบก็คือร้านเขาจัดสะอาดสะอ้านนะ แล้วน่ากินทุกอย่างเลย แบบเขาทำร้านแบบ เออ แต่มันน่านั่ง มองมาแล้วมันโดดเด่น เพราะหลังคามันเป็นตู้มันแดงๆ ด้วย แล้วมันตัดกับอะไร
แสงไฟด้วย
เออ
แล้วตรงนี้บรรยากาศแบบมันโล่ง มันโปร่ง ไม่มียุงเลยนะท่านผู้ชม ชิลมากเนี่ย ดูดิ กำลังนั่งกินกัน
คือตอนนี้บอกแล้ว เดี๋ยวว่าหิว
เออ <laughs> โอเคครับ ลาบก้อยซอยแส
โอ้ ไส้ย่างคือหอมแท้
เออ น่ากินเหรอแม่ จริงๆ ไว้คราวหน้ามาสั่งเนาะ
เออ เดี๋ยวคราวหน้ามากินที่ร้าน
เออ
ไม่จะสั่งไอ้นี่คราวหน้า
สั่งอะไร
ไอ้เสือร้องไห้ ไส้ย่าง
โอ้โห เมื่อกี้เห็นเขาหั่นนะแม่ โอ้โห น่ากินมากติดมัน
เสือ แล้วคือ
ฉ่ำๆ เลยอ่ะ
เสือร้องไห้ต้องกินร้อนๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ไส้ย่างใช่ไหม แล้วก็ตำไอ้เนี่ย ตำ เดี๋ยวจะให้เขาลองตำดูว่าตำถั่วใส่สะใบายนาง
ดูครับ
เขาจะคุณน้ำลายแตกเลย
ดูครับ ดูไส้ครับ นี่
ไฟเขาก็ต้องไฟแบบควบคุมนะ
ต้องอ่อนนะครับ สี่เตานะท่านผู้ชม
สี่เตา
ถึงจะพอเนี่ย ถ้างั้นไม่ทันนะครับ เขาทำกันสองคนนะ ฝั่งหนึ่งเป็นตำเนาะ อีกคนหนึ่งเป็นลาบกับย่างนะครับ ดูพ่อค้าหน้าตายังอ่อนๆ อยู่เนาะ
วัยรุ่นสร้างตัว
เออ ยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ ครับ เรียกว่าวัยรุ่นเงินล้านสร้างตัว
ว้าย
แม่
จ๊ะ
หิวแล้วบ่
หิวแล้ว
ดูความมันครับท่านผู้ชม ดูความมันความฉ่ำของย่างเนื้อนะครับ หยดน้ำมันมันลงไปในไฟนะครับ มัน โอ้โห ลุกซู่ขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้ยหนอ โอ้ย
จริงๆ นี่หิวมากเลยนะ
อยากเด้
เออ
เออ เราเซมาจั่งใดแม่ จั่งมาพ้อร้านนี้เนาะ
ขับมาจากวัดเส้นปทุมเลยเนี่ย
เซมาด้วยความหิวโหย
ใช่
นี่ครับ เรียบร้อย นี่ ดนบ่ครับ ย่างดนบ่ครับพ่อค้า พอสิสุกครับ ดนเติบอยู่เนาะ นี่ครับ เพิ่นก็ถ่าย ไฟอ่อนๆ ครับ นี่ต้องคุมไฟด้วยนะท่านผู้ชม นี่ ว้าว
หอม โอ้ย ควัน
ควันกุ้มเลย นี่มาเบิ่งเพิ่นลาบครับ
เออ เดี๋ยวไปหลุดออกมาปังก่อน ควัน ควัน
ทั้งลาบทั้งตำ โอ้ย ควัน
เดี๋ยวไป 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 อะไร
นี่ โอ้โห สุดยอด เรียบร้อย โปะผักเข้าไป ควันกุ้ม เสิร์ฟ โอ้ย ตำข้าวโพดก็มีนะท่านผู้ชม นี่ครับ ทำต่อๆๆ กันเลยนะครับ หม้อนี้เสร็จไปต่ออีกหม้อหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ปรุงอีกมือหนึ่งเป็นคนโคเลนะแม่
ใช่ โอ้ย
เนี่ยครับ สั่งกลับบ้านก็เยอะนะ
ฮะ
คนมาสั่งกลับบ้านเยอะ
ใช่
นี่ครับ มาอีกหนึ่งหม้อแล้ว โอ้ย ฝนก็ตกเด้อแม่บัดเนี่ย
ตกปะ
ฝนแหม่ๆ ลงมาแล้ว นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พ่อค้าคล่องมาก โอ้โห นี่ นี่
อยากนั่งกินไง แต่ว่าเราติดลูกมันด้วย เราก็เลยนั่งกินไม่ได้
เอาแม่เนาะ วันหลัง วันหลัง นี่ครับ เรียบร้อยครับ สุก สุกขีมันเสมอมันเครือเก่า เรียบร้อย นี่
รู้สึกว่านั้นจะของเราหรือเปล่า อันนี้คอหมูหรืออะไรครับเนี่ย นมย่าง อ๋อ เออ นมย่าง
โอ้ นมย่างเนี่ย
คนกินกันเยอะนะ
นมหมูป่ะแม่ หรือนม
มันนมหมู
นมเนื้อ
นมหมูเนี่ย นมหมู นมย่าง คนกินกันเยอะ มันมีความมันๆ มันมีความนุ่มๆ คนชอบกันเยอะนะ
รสชาติมันสิกึดๆ บ่ บ่เหนียวบ่
เราเคยกินแล้วครั้งนึงมันจะแบบมันไม่เหนียวนะ มันนุ่มๆ
ออกนุ่มๆ เนาะ
มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันแล้วแต่คน
ตรงพวงนมมันใช่ไหมแม่
ใช่
โอ้ เนี่ยครับ ขึ้นจากเตาสดๆ เลย ฮ้อนๆ เลยครับ
มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย
ดู
มันบอกไม่ถูกอ่ะ ต้องกินเอง
โอ้ย ถึงจะรู้ กินกับน้ำจิ้มเนาะ พวกแจ่วขม พวกซอยจุ๊ ซอยหยังมีบ่ครับ มีหมดเลยเนาะ โอ้ อันพุ้นแม่ค้าเพิ่นก็ตำโป๊ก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 
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
นี่ครับ ใส่ถุงเรียบร้อย
โอ้ย
เอาพามาเบิ่ง พามาเบิ่งตำบักหุ่งครับท่านผู้ชม
ไปดู ไปดู
แม่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำเราวะแม่
รู้แล้ว ถามได้ไหม แม่สั่งตำถั่ว
ตำถั่วนี่ไงของเราเนี่ย
เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
มาเบิ่งตำถั่วด้วยครับ ซอยเข้าไปครับท่านผู้ชม นี่ เฮามาลุ้นกันว่าปลาแดกมันสิหอมขนาดใดนะครับ เพราะว่าที่เด็ดของการตำบักหุ่งก็คือ
ปลาแดก
ปลาแดกครับ นะ อาจสิเว้าแบบบ่เพราะ ปลาร้า บางคนพูดว่าปลาร้า
ปลาแดกนี่แหละ
เฮาแบบจริงใจ อีสานจริงใจครับ ปลาแดกไปโลด นี่ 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 โอ้ย หอมอยู่เด้อแม่ หอม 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 นี่นะครับ
ตอนนี้คือ
เพิ่นเป็นคนยโส แต่ยโสบ่โอหัง ยโสคบได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ย หิว
อยู่ใกล้บ้านไอ้มัมบ่ครับ บ้านไอ้มัมจกมกอยู่ใกล้กันบ่
โอ้ เดี๋ยวไป
บ่ บ่ อ๋อ อำเภอใดครับ คนยโสอำเภอใด อันใดก็ครับ กุดชุม อ๋อ อำเภอกุดชุมเนาะ ก็เป็นจังหวัดเดียวกันกับเฮาแต่สมัยก่อน เป็นจังหวัดเดียวกันกับอุบล ก่อนที่จะแยกไป
เอาเหรอ
เออ ยโสครับ นี่ คนกุดชุมครับท่านผู้ชม เออ ท่านผู้ชมกินข้าวแลงนำกันเด้อ มา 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 บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง อีแม่ ลุย
อ่ะ
เอานี่ก่อนเนาะ
ตำถั่ว
ตำถั่วก่อน เห็นจ่มอยากกินหลายมื้อหลายเว็นปาติโท
ใช่
เอาสั่นได้บ่
อ่ะให้ นี่
น้ำปลาแดก ได้ไหม
ไม่รู้รสอ่ะ หรือว่ามันเซ็งนะ
นัว นัวปลาแดก
ปลาแดกเด่น
แซ่บเลย
ก็ถือว่านะ
ไม่เอา
ไป
ยุบบ่พอครับ ต้องใส่ซอส ซวง
อุ้ย เฮ้ย ก็จานนี้ 40 บาทนะเนี่ย อร่อย
ใส่ปูน้ำ
เดี๋ยวปู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นัว นัว โอ้ รสชาติเผ็ดเลย เนาะ อ่ะ ต่อไปลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับ มันสิแอบอยู่ข้างใน
นั่นผักอะไรบอก
ผักกาดหื้นครับ วาซาบิอีสาน
แม่ถือฮะ
จ้วงหล่นมา
โอ้ มือสั่น ท่านผู้ชมโอ้
ครับ
อันนี้ 70 บาทลาบเป็ด
ครับ
ดูสีเหมือนจะแบบไม่ค่อยเผ็ดเนาะ แต่เราลองชิมดู ละมุนลิ้นมาก อร่อย
นี่ครับ เอาทวนมันต้องเป๊ะจังซี่ หอมอ่ะ หอมอย่างวะ
เป็ดร้านอื่นไม่รู้นะ แต่ร้านนี้อร่อยว่ะ
เนาะ หอมอ่ะ จิ้มน้ำเข้าไปเนี่ยหอมเลย หอมจ่วยๆ ท่านผู้ชม
อร่อยมาก อ่ะ เอ้ย น้ำมันเหลือที่หลัง
รสชาติ
อร่อย
มันกลมมาก The best
แล้วก่อน แล้วก่อน อร่อย
The best
อร่อย อ่ะ กินต้มแซ่บต่อไป โอ้ย พูดถึงเยอะนะ
ขอไว้สักคำ หอมมากอันนี้
อร่อย
หอม
อร่อย
นัว
ต่อไปนี้ก็เรียกต้มแซ่บ ต้มแซ่บอะไรนะ ต้มแซ่บรวมมิตร
ต้มแซ่บ
เขาบอกว่าต้มแซ่บรวมมิตรจะมีกุ้ง นี่ปลาหมึก กระดูกหมู อันนี้มีกุ้งด้วยนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ลงมาใกล้ๆ เลย ถ้วยนี้ 70 บาท ขอก่อนเลย เอาปลาหมึกด้วยเลย หมูส่วง
ครับ ได้เลยครับ
ไม่รู้นะ ถ้าเผ็ดอีกนิดนึงนะ ก็แจ่มเลย
เดี๋ยวอ่อนกึดๆ เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ มา โคตรเด็ด
คือครบรสอาหารอีสาน
ใช่ โอ้ย เขาใส่มะขามเปียกด้วยนะท่านผู้ชม
เด็ดมากครับท่านผู้ชม
เมาเมาส่วงๆ มานะ
เออ กุ้ง กุ้ง กุ้ง
เฮ้ย อร่อยเหรอป๊า
ต้มยำรสชาติแบบนี้ เปรี้ยวนำ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
โอ้ย อร่อยทุกอย่างเลย บอกเลยโคตรเด็ด
อันนี้บอกเลย the best
The best ลาบอะไรนะ
ถ้ามีดาว 5 ดาว ให้เลยครับ ให้ทั้ง 5 ดาว
ลาบยโส
อันนี้ก็ชอบ อันนี้คืออีสานบ้านๆ เลยท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้ยิ่งเด็ด
ยิ่งเด็ดเลย
ลาบเป็ดนี้ยิ่งเด็ด
สุดเลย
ถ้าไปนะ ถ้าไปเด้อท่านผู้ชม ต้องสั่งครับ
ต้องสั่ง
เมนูนี้ต้องสั่ง ผู้ใดที่อยากส่วงๆ ครับท่านผู้ชมครับ จวดโลดอันนี้บ่ผิดหวัง
กินกับแกล้มยิ่งดีเลย
เบิ่งแม่ แม่กิน โอ้ย บับเข้าไป โอ้ เฮ็ดคือเมี่ยง
โห อร่อยอ่ะ
ยอด สุดยอดครับ
โอเค
ไป ตามฮอยเข้าไปได้ บ่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ